ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีแถลงผลปฏิบัติการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ปฏิบัติการฟ้ารุ่งกรุงละโว้ พุ่งเป้าหมายที่ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมพิเศษยาเสพติดอาวุธปืนและเครือข่ายผู้มีอิทธิพล มือปืนรับจ้างในพื้นที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ ห้าสิบ ราย พร้อมของกลางอาวุธปืนจำนวน สิบหก กระบอก ยาบ้าจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ เม็ด และอื่นๆอีกหลายรายการ วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี พลตำรวจเอกอัครเดชพิมลศรีที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมพิเศษตามนโยบายเร่งด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีนราเดชทิพย์ลักษณ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ร่วมกันแถลงข่าวการระดมกวาดล้างอาชญากรรมปฏิบัติการฟ้ารุ่งกรุงละโว้ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ให้มีการปราบปรามอาชญากรรมพิเศษโดยเฉพาะเครือข่ายยาเสพติดอาวุธปืนและเครือข่ายผู้มีอิทธิพลมือปืนรับจ้าง ทั้งนี้ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีโดยการนำของพลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีสปอทั้ง ยี่สิบเอ็ด สปอของจังหวัดลพบุรีและกองกำกับการสืบสวนจังหวัดลพบุรีได้ทำการปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่รับผิดชอบปฏิบัติการฟ้ารุ่งกรุงละโว้ขึ้นในวันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ห้าสิบ เป้าหมายประกอบด้วยเป้าหมายยาเสพติดจำนวน สามสิบสาม เป้าหมาย สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ สามสิบเก้า คนพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ เม็ด เคตามีน หนึ่งจุดสี่เจ็ด กรัม ไอซ์ ยี่สิบจุดสองสี่ กรัม เป้าหมายอาวุธปืนจำนวน สิบห้า เป้าหมาย สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ หก คนพร้อมของกลางอาวุธปืนจำนวน สิบหก กระบอก เครื่องกระสุนจำนวน สองร้อยหกสิบหก นัด จับกุมตามหมายจับจำนวน สอง เป้าหมาย สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ สอง คน และจับกุมข้อหาอื่นๆอีก สาม คดี จับกุมผู้ต้องหาได้ สาม คน พร้อมยึดของกลางรถเก๋งยี่ห้อ ฮอนด้าแจ๊ส สีดำ ทะเบียนชกหกสี่แปดแปด สระแก้ว หนึ่งคัน โดยพลตำรวจเอกอัครเดชพิมลศรีกล่าวว่าในการปฏิบัติการในครั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอขอบคุณทุกภาคส่วนและพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมุ่งมั่นทำงานโดยจะทำการป้องกันปราบปรามสืบสวนจับกุมอาชญากรรมในทุกรูปแบบอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาและมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และขอฝากประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนหากมีเบาะแสเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรมหรือเรื่องอื่นๆ สามารถแจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งห้าเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาสีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ